ยังไม่สุดท้ายก่อนสอบ
ก็เรียนวันสุดท้ายไง
เรียนสุดท้าย
ก่อนสอบใช่ไหม
รู้สึกเหมือนไม่ได้เรียนเลย
ดูที่กล้องดูที่กล้อง
เรียนวันสุดท้าย เย้เย้
เห็นหน้ามิ้วไหมนั่นอ่ะ ถือแบตหมดเหรอ
แบตหมด
แล้วทำไงอ่ะ
ตอนอยู่บนห้องแบตหมดแล้วทีนี้ เฟิร์นก็จะทำมือถือหล่นพื้นแบตกระจุยกระจายเลยเฟิร์นก็เลยหยิบแบตขึ้นมาแล้วก็คิดวิธีโคนันได้
เป็นไงวิธีคนนั้น
เคยดูโคนันเขาเอาแบตออกมาแล้วกำเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วแบตก็ใช้ได้อีกนิดนึง
เหรอ
ก็เลยเอาแบตขึ้นมากำ คือตอนนั้นอ่ะกำเล่นเฉยๆแหละกำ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 แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊ช ปิดแล้วก็เปิดเครื่อง ปุ๊ช อ้าวนี่
ไหน
เหลือ1%
1%
มันก็ยังใช้ได้นะ
เธอออกก็จะหมดพอดี
ใช่แบบเวลาแบบขับขันต้องโทรแล้วต้องโทร ฮัลโหล
ช่วยด่วนจบ <laughs> แบบโกนันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ เพื่อนๆถามบ่อยๆว่าน้องเฟิร์นอยู่โรงเรียนอะไรวันนี้เราจะเฉลยเลยเนี่ย <laughs> วันสุดท้าย
เขาก็รู้กันเยอะแล้วนะ
รู้กันแล้วใช่ไหมว่าโรงเรียนอะไรคะ
เทพอักษรค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะย้าย
เทพอักษรนะ เราจะย้ายแล้วนะแต่จะสอบได้โรงเรียนอะไรยังไม่รู้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันให้ดูว่ามันเรียนอยู่ตรงไหน
ไหนครับเรียนตรงไหน
มันเห็นไหมคะเนี่ยตึกเขียวๆอ่ะ
ตึกไหน เขียวๆนู่นเลยเหรอ
เขียวๆแล้วชั้นบนสุดริมสุด
โอ้โห
ริมฝั่งนู้นนะไม่ใช่ริมฝั่งออกมาริมฝั่ง
นั่นคือชั้นป .6 เหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ของห้องเฟิร์นอยู่ริมที่ติดกับตึกอีกตึกหนึ่งริมสุดเลย
ที่ติดกับตึกสี
น้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆคือ
เหลืองๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลโอ้โหเขียวๆ หลายสี
เรียกกันว่าตึกอเมซอนอะตึกเฟิร์นนะ
ตึกอเมซอนขายกาแฟไหม
สีเขียว เอออาจจะขายเฮ้ย
<laughs> โอ้ bye bye โอ้เดี๋ยวต้องมาสอบอีกใช่ไหมเนี่ย
มีรูปในหลวงด้วยใช่
เอาในหลวงด้วยโอ้เรามีเพื่อนๆยังไม่กลับบ้านเหมือนเดิมเลยนะ
มีน้องด้วย
น้องด้วยไหนดูซิมีต้นมะม่วงโอ้ต้องจบป.6 แล้วเลยเนี่ย
วันนี้ไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่
เหรอคะทำอะไรคะส่วนใหญ่
เรียนอยู่วิชาเดียวก็ซ้อมการแสดง
สอบการแสดงวันอำลาอะไรเหรอ
ใช่
ไปโรงเรียน อีก3 วันมาก็มาสอบแล้วน้องเฟิร์น
แล้วก็อำลาอะไร
เราจะฉลองอะไรกันดี วันสุดท้าย
ขนมแล้วก็ขนมแล้วก็ขนมอีกขนมอีกอีกแล้วก็ขนม
ขนม โอเค งั้นก็แวะ เซเว่นเลยป่ะ
แวะเลย
อ้าวไปลุยกันเลยค่ะ
ไปดูตอนถึงเซเว่นแล้ว
น้องเฟิร์นซื้ออะไรมาบ้างเซเว่น
ขนมปังทงคัตสึค่ะ
ไหนครับแซนด์วิชเหรอ
สื่อแซนด์วิชทงคัตสึ
โอ้โห
เป็นหมูทงคัตสึเลย อร่อยมาก แล้วก็มีนี่ เอเค จริงๆอยากได้รสช็อกโกแลตแต่มันไม่มี แต่รสนี้ก็อร่อย
นี่ ฉลองจบป.6 แล้วคะเนี่ย
ยังไม่จบป.6 ค่ะฉลองแค่วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฉลองสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวฉลองมา
ยังไม่จบป .6 โอ้โหรู้สึกฉลองโปรแกรมฉลองเยอะนะเธอ
อะไรจบ
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็ ไอศครีม
ไอศครีม โอ้โหใส่ถุงเย็นมาเลยเหรอ
ใช่ โอ้แกะได้เละมากเลยไม่เคยเห็นใครแกะได้เละเท่าเฟิร์น
มันคือไอศครีมแบบไหนคะเนี่ย
แบบนี้เลย
โอ้มาเป็นกระปุกเลยเหรอ
ใช่ ช็อกโกแลต nutty
ไหนคะ
crunch มันคือไอติมช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่วต่างๆนะคะ
กลับบ้านไปเอาหนังสือเข้าสมอง
เพราะพรุ่งนี้สอบแล้ว My God
ไม่ใช่อ่านนะคะ กินเข้าไป
กินเข้าไปเลยนะเพราะว่าเอาหนังสือไปแช่เป็นไอติมกับเฟิร์นแล้วตักกิน นะ น่าจะทำ
ไม่ก็เอาขนมปังของโดเรมอนมาแปะเข้าไปแล้วกิน
น่าจะสอบได้ดีเลยนะ
ขนมปังโดเรมอนนี่แปะเข้าไปแล้วกินนี่ จำได้หมดเลยนะแต่ห้ามเข้าห้องน้ำ มาจัดของใหญ่เลยค่ะ
อะไรคะ
ไอศครีม
ไอศครีมไหนโชว์หน่อยสิไอศครีม
โฆษณาน่าดู
ร้านนี้ก็ยังไม่เคยกินเลย
แกะได้ไหมเนี่ย
แกะได้ไหม
เขาให้ช้อนมาด้วยป่ะน้องเฟิร์น
ให้ช้อนโยเกิร์ตมาค่ะ
ให้ช้อนโยเกิร์ตมากินไอติมพระเจ้าจอร์จ
จะรอดไหมคะ
มันจะไปรอดไหมคะ
ขนาดไอติมถ้วยเล็กมันยังหักเลยค่ะ
เราต้องบอกพระเจ้าจอร์จจะรอดไหม
นี่
เอา
ไหนลองเปิดดู
มันมีร้านไหนที่เราซื้อโยเกิร์ตแล้วให้ช้อนไอติมนะ
นี่เคยโดน
ใช่ไหมเจอเซเว่น
ช้อนโยเกิร์ตหมด
ช้อนโยเกิร์ตหมดโอ้เยอะไหม
เยอะอยู่นะอัดเข้าไปเลยอ่ะ
ไหนดูใกล้ๆฉันคุณ โอ้โห
กินเลย
ชิมเลยชิมเลย รถติดขนาดนี้เพราะว่าแสงหมดก่อนถึงบ้านแน่เลย อร่อยปะ โอ้โหไม่พูดไม่จาเลยเว้ย
เคยตักไอติมถ้วยใหญ่ขนาดนี้คนเดียว
อยากตักด้วยครับแต่รถเยอะ
มันมีถั่วกรุบๆอยู่ด้วยอ่ะ
เหรอ
แล้วก็มีช็อกโกแลตบางๆแล้วไอติมก็เป็นไอติมช็อกโกแลต ฟินฝุดๆอุ้ย
เอา
ไม่ได้
หล่นไปใส่อะไรคะ
หล่นไปใต้ท้องรถ
แย่แล้ว
ต้องกินสองคนอ่ะ
ช่วยกินเดี๋ยวช่วยกิน ช้อนมันเล็กมากเลยอะ
ใช่
กินเมื่อไหร่จะหมดไอ้ช้อนเนี้ย
อยากรู้เหมือนกัน เนี่ยค่ะพรุ่งนี้เราก็จะสอบแล้วค่ะใครที่จะสอบวันไหนหรืออาจจะสอบพร้อมกับเฟิร์น แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะได้อัพเมื่อไหร่ <laughs> นะคะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะคะหรือว่าใครสอบไปแล้วบ้าง
ทำได้กันไหม <laughs> อ่านหนังสือหรือยัง เฟิร์นอ่านหรือยังเนี่ย
ยัง บอกเต็มปากเต็มคำ
พรุ่งนี้สอบกี่วิชา
จะบอก
<laughs> จะสอบอะไรยังนึกไม่ได้เลยครับแย่เลยครับท่านผู้ชม
5 วิชา
วิชาเหรอครับมีวิชาอะไรบ้าง
มีคณิตประวัติหน้าที่
อืม
แล้วก็วิทย์
อืม
คอม วันนี้นะคะขอไปกินไอติมฉลองวันเรียนป.6 วันสุดท้ายก่อนนะคะ
เราถึงบ้านแล้วตอนนี้เรากำลังเข้า
นี่คือเราลากันตั้งนานแล้วยังไม่ปิดสักที
อ้าวเรายังไม่ปิดกล้องนี่เราจะลากันอีกรอบนะครับตอนนี้เราเข้าหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ป้อมยามนะครับ
จางมือใจกับถ้วยไอติม
ปิดกล้องกันเถอะ สวัสดีครับ